นายแพทย์โสภณ เอี่ยมศิริถาวร รองอธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข กล่าวถึงกรณีมีหญิงวัย สามสิบเก้า ปีเสียชีวิตหลังการฉีดวัคซีนสลับชนิดว่า จากการตรวจสอบทราบว่าเป็นครูที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีโรคประจำตัวเป็นโรคความดันโลหิตสูง และมีค่าดัชนีมวลกายแสดงถึงเป็นโรคอ้วนระดับที่สอง เข้ารับวัคซีนเข็มแรกเป็นซิโนแวค เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ก่อนฉีดเข็มสองสลับชนิดเป็นแอสตราเซเนกา เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ก่อนจะเสียชีวิตในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ขณะนี้ยังไม่สรุปว่ามีความเกี่ยวข้องกับการสลับชนิดวัคซีนหรือไม่ ซึ่งต้องตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไป
มีการฉีดแบบนี้แล้วมากกว่า แปดหมื่นสี่พัน คน แต่รายนี้นะครับเป็นรายแรกที่เสียชีวิต คิดเป็นอัตราประมาณหนึ่งในแสน ก็ถือว่าเป็นกรณีที่เราต้องหาสาเหตุต่อนะครับ ซึ่งคาดว่าผลการตรวจนะครับผ่าชันสูตรเนี่ยก็จะออกมาในเร็ววันนี้
ทั้งนี้หลังจากประเทศไทยดำเนินการฉีดวัคซีนโควิดตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงปัจจุบัน ฉีดไปแล้ว สิบสี่จุดแปด ล้านโดส มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับผู้รับวัคซีน และต่อมามีรายงานการเสียชีวิตประมาณ สองร้อยยี่สิบเก้า ราย คิดเป็น สิบหก ต่อ หนึ่ง ล้านคน มีการติดตามข้อมูลและผลการพิจารณาสาเหตุโดยคณะผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งมีการแถลงอยู่เป็นระยะ ส่วนใหญ่เมื่อคณะกรรมการพิจารณาข้อมูลโดยละเอียดทั้งข้อมูลการฉีดวัคซีน อาการที่เกิดขึ้น ผลตรวจทางห้องปฏิบัติการ รวมถึงผลการชันสูตรศพ ไม่พบว่ามีสาเหตุจากการฉีดวัคซีนโดยตรง แต่มีโรคร่วม ที่พบบ่อยคือโรคหลอดเลือดหัวใจ และโรคหลอดเลือดสมอง แต่ที่สรุปเบื้องต้นคือวัคซีนทั้งสองตัวที่ฉีดในประเทศไทยอยู่ขณะนี้ เป็นวัคซีนที่ได้พิสูจน์แล้วว่ามีความปลอดภัยสูงจากการที่ฉีดมากกว่า สิบ ล้านโดส เพียงแต่รายนี้เป็นการฉีดวัคซีนสลับชนิดและเกิดเหตุการณ์เสียชีวิต ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้ง